ภาพบรรยากาศก่อนที่เราจะไปเข้าหอประชุมแล้วไปกินเลี้ยงโต๊ะจีนนะคะ ตอนนี้รู้สึกเป็นไงบ้าง จะรอไปกินเลี้ยงเนี่ย
หิวหิวอยากกินแล้ว อยากกินแล้ว
นุชนาหันมาสิเป็นยังไง หิวเปล่า ความรู้สึกเป็นไงตอนนี้
สุขไปความสุขมากหลั่นล้าคุณหลั่นล้า
มีคนมาเลี้ยง
แรดเลยแรดเลยจูนมึงอย่าลืมนะอะไรเนี่ยมึงดูเดี๋ยว
ใครอ่ะ
เฮ้ยเมย์เมย์วิดีโอเนี่ย เฮ้ยคนไม่สวยอ่ะ
รู้สึกเป็นไงบ้างตอนนี้กำลังจะไปหอประชุมแล้ว
อย่าแอปอย่าแอปขอร้องอย่าแอป
นี่ดีกว่า
บอกอย่าแอปเลย แป้งไหนแป้ง
เป็นการเสริมสวย
ยุ้ยทาแป้งให้หน่อย
เอาแป้งมาทามั่ง
ยุ้ยทามากเลยทาย